ขอเรียนเชิญผู้บริหารคนเก่งของเราครับ คุณเติร์กคหบดีกัญจาลึก กรรมการผู้จัดการบริษัท M4 Entertainment จำกัดครับผมขอเรียนเชิญครับ
ครับผมและอีกท่านหนึ่งนะครับผมอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมกระจายความฟินให้กับ AilongNhaiEP1 ของเรานะฮะขอเรียนเชิญคุณป๊อปปี้ผ่านศึกธงรบนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเนื้อหาไอฉีอี้ประเทศไทยขึ้นเวทีเพื่อสัมภาษณ์พูดคุยกันครับ
เรียนเชิญครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็สวัสดีคุณเตอร์แล้วก็คุณป๊อปปี้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้โอ้โห ได้รับการต้อนรับอบอุ่นมาก
ครับ
แล้วก็ดีใจมากนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้
ครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนาะ
ครับผม
ก็จริงๆ อยากจะขอนอกบทเล็กน้อยนะครับ อยากจะขอแชร์ว่าการร่วมมือครั้งนี้ระหว่าง M-Flow Entertainment เนี่ยกับ iQIYI เนี่ยเราเริ่มมาได้ยังไงจริงๆ
ครับผม
นอกบทเพราะว่าในสคริปต์ไม่มีเขียนนะครับ
ยินดีครับ
เมื่อ ประมาณต้นปีที่ผ่านมาแล้วกันเนาะผมมีโอกาสไป content pitching ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มี iQIYI มาด้วย จริงๆ ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่า iQIYI เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ผมแอบติดตามมาตลอด เพราะเราค่อนข้างมั่นใจในเรื่องคุณภาพนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอตอนจังหวะที่เราจะเดินเข้าไปเนี่ยเพื่อจะ pitching เนี่ย ชื่อคุณผ่านศึกธงรบ โอ้โห ภาพในหัวนี่คือแบบบัวขาวปอประมุกอ่ะเราก็โอ้โห
โอ้
เอาแล้วเจอ iQIYI ดุดันแน่นอนปรากฏว่าเดินเข้าไปในห้อง
ครับ
สวัสดีครับคุณเติร์กโอ้โห ก็เป็นผู้บริหารน่ารักก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ดีใจมากนะครับ ที่เราได้จับมือกันในครั้งนี้
ครับผม
ครับ
เช่นกันครับเช่นกันต้องบอกว่าเป็นความประทับใจตั้งแต่ได้เจอกันในครั้งนั้นเหมือนกันจริงๆแบบมี mutual friend กันอยู่แล้วนะครับผมมีการรู้จักกันแล้วก็ได้รับโอกาสในการแบบ
ครับ
connect และคุยงานต่อกันมาเรื่อยๆครับผม
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผมใช่ฮะ
ครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนจะรู้จักพี่เติร์กกันดีในนาม ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะแต่ละโปรเจกต์ที่พี่เติร์กหยิบมาทำมันก็จะแบบสร้างความสนุกแล้วก็แบบจัดเต็มอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
อยากจะแอบถามพี่เติร์กสักนิดนึงครับว่า
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นเรื่อง AilongNhaiEP1 ครับ
ครับก็จริงๆเนี่ยเรื่อง AilongNhaiEP เนี่ยเป็นนิยายที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมีการผลิตเป็นซีรีส์มานะครับฉะนั้นเนี่ย
ครับ
AilongNhaiEP เนี่ยเหมือนเป็นซีรีส์ที่เรา spin-off ออกมา แต่เอาจริงๆเนี่ยในจักรวาลของ AilongNhaiEP เนี่ยจริงๆไอกับไหนเนี่ยคือ
ครับ
original
ครับ
นะครับที่เราเลือกมาเนี่ยเพราะว่าเราดูแล้ว character มีความน่าสนใจ
อืม
มันมี conflict มันมี contrast ระหว่าง character อย่างตัวไอเองเนี่ยเป็นหนุ่มนักเรียนนอกเกเรโดนกลับมาที่ไทยเพราะว่าไปมีเรื่องชกต่อย
ครับ ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญคือไอเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเป็น perfectionist แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเขาเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งหมด
อืม
แต่ตัวของไหนเนี่ย
ครับ
ตรงกันข้าม ฉันนึกจะกินตรงนี้ฉันนึกจะถอดเสื้อผ้าตรงนี้ฉันนึกจะทำอะไรที่มันไม่มีระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันบอกตัวตนของไหน สิ่งหนึ่งที่เราดูแล้วเนี่ยเราอยากจะทำซีรีส์ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งที่เรา
อืม
อบอุ่น
ครับผม
ชวนฝันให้แฟนๆที่ได้อ่านนิยายเรื่องไอหลงไหนเนี่ยเคลิ้มตามแล้วก็มีความสุขไปกับ story ครับ
อืม รู้สึกอยากดูเลยพอฟังพี่เติร์กพูดนะครับแล้วทางคุณป๊อปปี้ล่ะครับผมทำไมไอหลงไหนเนี่ยถึงได้รับเลือกเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของ iQIYI ครับ
มันชัดเจนอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ที่คุณเติร์กเล่าอ่ะผมว่าเรื่องมันมีความน่าสนใจตั้งแต่ตัวนิยายแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็พอเรื่องนี้เราได้ทั้งทีมผลิตที่ต้องบอกว่ามันมีผลงานที่น่าสนใจกับเรามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีนักแสดงที่ต้องบอกว่าเหนือคาดเหนือจินตนาการเหนือไปอีก
ครับ
เชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่ได้มาดูอ่ะจะเห็นว่านักแสดงนี้แบบเกินจากนิยายไปมาก
ครับผม
มันไม่ใช่เกินในแบบนั้น แต่ว่ามันมีความสอดคล้องคล้าย แล้วก็สร้างความประทับใจสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนดูด้วยเหมือนกัน จะเห็นว่าตัวจริงขนาดนี้นะครับในกล้องเนี่ยรักไปมากกว่านี้ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมเรื่องนี้บนไอชี
อืม ครับผมก็ต้องรอดูเลยนะครับผมพูดกันถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ
ใช่ทุกคนห้ามพลาดนะครับสัก EP เดียว
ครับ
แล้วก็อยากจะแอบถามทั้งสองท่านสักนิดนึงคือให้ spoil สำหรับคนละเล็กคนละน้อยว่าซีรีส์ไอลงไหนเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ใช่ทางคุณเติร์กก่อนเลยครับ
เล็กหนึ่ง
ก็เรื่องแรกนะครับก็ในเรื่องของ equipment แล้วกันเนาะเรื่องการถ่ายทำเนี่ยเราก็ใช้ทีมงานแล้วก็ใช้กล้องรุ่นที่ดีที่สุดเพื่อจะถ่ายทอดภาพออกมา
อืม
เพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่วันนี้เรามีโอกาสได้ร่วมกับทาง iQIYI นะครับเราไม่ได้จะให้เฉพาะกลุ่มที่คนดูที่เป็นคนไทยอย่างเดียว
ครับ
เราต้องการจะให้ต่างชาติเนี่ยดูด้วยฉะนั้นเนี่ยเราต้องการจะเหมือนส่งออกคุณภาพแล้วก็ส่งออกเรื่องการทำซีรีส์และการผลิตซีรีส์วายของไทยด้วยเช่นกันครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าอยากจะให้ spoil เนี่ยก็คือบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับคู่ไหน เอาใจช่วยกันดีๆนะครับ เพราะว่า
อืม
นอกเหนือจากคู่ไอกับไหนแล้วเนี่ยเรามีคู่เจ้าหน้าสิบกรที่จะมาเรียกเสียงกรี๊ดถล่มทลายบอกเลยว่าคู่นี้น่าจับตามองเช่นกันครับ
ครับผม ขอเสียงปรบมือนะแล้ว
โอ้แฟนคลับเจ้าหน้าสิบกรเยอะมากนะ
ครับผมแล้วทางคุณป๊อปปี้เลยครับมีอะไรอยากจะ spoil สักนิดไหมฮะ
ของ iQIYI แน่นอนผมว่ามันคือเรื่อง uncut เนาะ
ครับผม
ตอนนี้แบบพอพูดไป uncut จริงๆ เมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับนักแสดงมา นักแสดงก็บอกว่าจริงๆตั้งเห็นตอนประกาศแล้วว่า จะติดตามย้อนหลังได้แบบ uncut version
ครับ
โดยยังไม่บอกนะ จริงๆ เรามีการคุยกับคุณเตอร์ไว้ก่อนว่าอยากจะประกาศทีเดียวตอนที่ตัว Official Trailer เนี่ยมันออกมา
ครับผม
แต่ทุกคนก็เดากันได้แล้วว่า uncut เนี่ยมันจะต้องเป็น iQIYI แน่ๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่า uncut มันกลายเป็นแบบ branding ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆกับเรา แล้วเราก็มีประสบการณ์พิเศษที่สุดมอบให้ใน uncut version ของเรา แล้วเมื่อกี้ที่คุณเตอร์บอกเลยครับว่า iQIYI ก็ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มในการไม่ใช่เฉพาะฉายในประเทศไทยเท่านั้น แต่เราส่งออกครับไปในหลากหลายประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นก็
ครับผม
เชื่อว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยจะให้รับการตอบรับอย่างดี แล้วก็ในระดับปรากฏการณ์แน่นอนครับผม
อืมครับผม
ครับ เรียกได้ว่าจะเป็นแฟนคลับไม่ว่าจะชาติไหนก็สามารถติดตามรับชมได้ทาง iQIYI อย่างแน่นอนครับผม
ใช่ครับ รับรองว่าฉากเด็ดๆนะ uncut อยู่ใน iQIYI ให้ทุกคนกลับไปดูแบบดูแล้วดูอีกนะจะได้แบบสะใจกันไปเลยนะครับผมยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านมากนะครับผมขอบคุณพี่เติร์ก
จับใจใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คหบดีผู้บริหารจากบริษัท M-Flow Entertainment จำกัด และคุณป๊อปปี้พันธ์ศึกผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเนื้อหา iQIYI ประเทศไทยด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับผมและเราขอย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าคืนนี้วันที่ 26 กันยายน 2565 ทางช่อง
ครับ
3 HD เวลา 5 ทุ่มตรง จะ on air ซีรีส์เรื่องไอลงไหน EP 1 นะครับผม และอีกหนึ่งช่องทางก็คือสามารถรับชมได้ทาง
ใช่
iQIYI แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งยอดนิยมของเอเชีย ซึ่งสามารถรับชมได้ในคืนเดียวกันเวลา
ใช่ครับ
5 ทุ่มครึ่งนั่นเองครับ
ครับผมก็รอติดตามรับรองว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นแน่นอนไม่มีผิดหวังนะฮะ
ใช่ครับพี่หลานครับ ขนาดเนี้ยตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ดู EP แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เราแค่ได้ยินจากที่ผู้บริหารทั้งสองท่านมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง มันทำให้เราแบบโดนตกได้ขนาดเนี้ย ถ้าเราดูอะมันจะขนาดไหนครับ
ครับผมก็ ก่อนที่เราจะไปโดนตกกันนะก่อนที่เราจะไปพบกับนักแสดงตอนนี้เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญผู้บริหารและ ทีมนักแสดงเนาะทุกคนขึ้นมาถ่ายรูปก่อนนะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันต่อนะครับผม
ขอเรียนเชิญครับ คุณเตอร์คหบดีครับ คุณป๊อปปี้ผ่านศึกครับ แล้วก็นักแสดงทุกท่านเลยนะครับผมรวมถึงผู้กำกับนะครับ
ครับผมก็ ครับผม
พี่นอบแล้วก็ ผู้กำกับรวมพี่ต้นครับผมขอเรียนเชิญครับ
พี่ต้น ครับผม ครับ
เรียนเชิญได้เลยครับ
แต่พอตอนนี้มันมีปัญหาแล้วมันก็แก้ปัญหาให้ไม่ได้อะ
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ขออีกภาพนะครับ โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ร้อยครับ
ครับผมลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญน้องมีนน้องปิงพี่อาร์มพี่พอชนะครับถ่ายรูปร่วมกับคุณเตอร์กับคุณป๊อปปี้นะครับผม ครับผม
เอางี้นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ขออีกภาพนะครับกับโลโก้นะครับ โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอกล้องข้างหลังด้วยครับ ลงนิดนึงครับพี่
ครับผม ได้ครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเป็นคุณเชิญคุณเตอร์คุณป๊อปปี้แล้วก็คุณมิ้นท์คุณพาร์ทพรปวีวรกุลนะครับที่ปรึกษา บริษัท M4 Entertainment จำกัดถ่ายรูปร่วมกันนะครับส่วนน้องๆเดี๋ยวกับพี่ๆนั่งพักก่อนแป๊บนึงนะฮะ
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับผมเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันกับแฟนคลับขอทั้ง3ท่านอยู่ก่อนแป๊บนึงนะครับแล้วก็เชิญ นักแสดงทั้งหมดแล้วก็พี่ๆผู้กำกับนะครับผมถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับด้วยกันนะครับผมสักรอบหนึ่งนะฮะ ขอเรียนเชิญด้านในก็ได้ครับผม
โอเคครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮได้นะครับทุกคนแฟนคลับข้างหลัง
หนึ่งสองสาม ให้ขอทุกคน หยิบมือถือมาแล้วก็เปิดไฟฉายได้ไหมครับ โอเคครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะเฮ้นะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยพอเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราจะได้มาคุยกันแบบจัดเต็มนะฮะทุกคนคุยกับ น้องๆนักแสดงทุกๆคนรวมถึงผู้กำกับและผู้กำกับร่วมด้วยนะครับ เพราะว่า คิดว่าทุกคนคงรอจะเจอกันอยู่แล้วแหละทั้งพี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านเลยที่อยู่ในที่นี้นะฮะ
ครับผม ตอนนี้ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับที่จะมา ร่วมกับการสัมภาษณ์สดนักแสดงทุกท่าน่พี่แฟนคลับพร้อมหรือยังครับ
ใช เย้ พร้อมมากแล้วฟังจากเสียงใช่ไหมฮะมาลำดับต่อไปเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับผม เราขอเรียนเชิญท่านแรกเลยไหม
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกนะครับผมคุณน็อปสถานพงษ์ ลิ้มวงทองผู้กำกับครับ
ครับผม ท่านต่อไปนะครับ คุณต้นทิติวัฒน์ธนวัฒน์พัฒกุลนะครับ ผู้กำกับร่วมครับ
ครับท่านต่อมานะครับผมคุณมีนนิชกุล ขจรบริรักษ์ครับผม
ท่านต่อไปนะครับ คุณปิงกฤตนันท์อัญชนานันท์ครับ
ครับผมแล้วก็คุณอาร์มสัพพัญญู ปะนาถกูลครับผม
ท่านต่อไปนะครับ คุณพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรีครับ
ครับ แล้วก็ตอนต่อมานะครับ คุณกันกันกันเตียวสุวรรณครับผม
ท่านต่อไปนะครับ คุณเกมนันทิพัฒน์ศิโรรัตนพานิชครับ
ครับผมและท่านสุดท้ายนะครับ คุณเพลงพัสสิชาลือวงวรกุลครับผม
ครับ แต่เดี๋ยวเมื่อกี้
อะไรครับผม
ได้ยินชื่อคุณนะ ชื่อเหมือนชื่อคุณเลย
อ๋อใช่ครับชื่อผมเองครับผม วันนี้ผมรับ2จ็อบ2หน้าที่ ก็คือมาเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็มาในฐานะนักแสดงด้วยแต่ตอนนี้จะไปเป็นนักแสดงแล้วฝากหน้าที่พิธีกรไว้กับคุณด้วยนะครับผม
ครับผม ได้ครับก็คือน้องผมคนนี้ก็คือว่าความสามารถเยอะแล้วก็ใช้งานพี่คุ้มด้วยนะฮะ ก็
นิดนึงครับนิดนึง
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นักแสดงและ ผู้กำกับอยู่กับพวกเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแนะนำตัวสักนิดนึงครับผมเริ่มจากพี่น็อปก่อนเลยก็ได้ครับ
สวัสดีครับน็อปนะครับสถานองค์ต้นครับ เป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องไอลงไหนนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมมีนนะครับ นิชคุณขจรบริรักษ์นะครับรับบทเป็นไออัยเรศครับผม
วู้ขอเสียงนะครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ ปิงนะครับ รับบทเป็นเฉินไหนนะครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ อาร์มสัพพัญญูครับ รับบทเป็นเจ้าน่านครับ
สวัสดีครับพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรีนะครับ รับบทเป็นสิบปกรณ์ครับ
สวัสดีครับ กันเตียวสุวรรณนะครับ รับบทเป็นต้นหนครับ
สวัสดีค่ะ เพลงพัชสิชาลือวงศ์วรกูลนะคะ รับบทเป็นจีด้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมทิติวัฒนาวัฒน์พัฒกุลนะครับกำกับร่วมครับ ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็เกมนะครับผมนันทิพัฒน์ศิโรรัตนพานิชรับบทเป็นสองขวัญครับผม
ครับผมก็วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เราจะไม่มาถามกันแบบธรรมดาเลย แต่ว่าเรามีคำถามแบบเฉพาะกิจนะฮะ มาถามทุกๆคนโดยที่เราจะเริ่มจากไอกับไหนกันละกันนะฮะ จะถามพี่อยากรู้อยากถามมีนกับปิงว่าใน Uncut Version เนี่ยบนไอฉีอีบทบาทของไอและไหนมีอะไรที่มันแบบพิเศษกว่าปกติบ้างฮะ ช่วยกันตอบมาได้นะ
ก็ อยากบอกว่าพิเศษมากเลยครับเพราะเวอร์ชัน
ครับผม
uncut ครับจะเป็นเวอร์ชันที่แบบ คือมันเป็น special version ครับใน iQIYI ครับผมก็
อืม
ฝากติดตามครับว่าจะเป็นยังไงว่า special ขนาดไหนครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ด้วยนะครับ
น้องปิงอยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ <laughs> พูดสักหน่อยไหมครับความพิเศษของ Uncut ใน iQIYI เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็พิเศษมากครับรอติดตามครับ
โอเคก็รอติดตามได้ตามที่น้องๆบอกนะฮะ คือว่ารับรองได้ว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังใน Uncut Version บน iQIYI แน่นอนนะครับผม ต่อไปนอกจากมีนกับปิงแล้วขอถามพี่อาร์มกับพี่พอชหน่อยแล้วกันฮะว่า ในเรื่องเนี่ยคู่นี้เป็นคู่วายอีกคู่หนึ่งที่จะเล่าเรื่องอีก generation หนึ่งนะครับก็คืออยากจะรู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับผม
พี่พอตอบก่อนครับ
เอาโยนเลยอ่ะ <laughs> อ๋อเรื่องเราเราจะเป็นรุ่นพ่อกับพ่อเนาะเราก็จะได้เห็น
อืมครับ
เหมือนเป็นความรักของผู้ใหญ่หน่อยถ้าแบบอยู่มา14ปีเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันตัวจริงเนาะขอโทษ
ครับผม
ไม่คือสิบประกรณ์เจ้าหน้านะครับเขาก็จะรักกันมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเนาะ
ครับผม
อีก spin-off หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยเป็นพ่อกับพ่อแล้วก็อยากฝากทุกคนให้ดูนะครับว่า Modern Family นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อแม่ลูกเท่านั้นพ่อพ่อลูกก็ได้
อืม ครับ
อือหือ
สำหรับอาร์มก็อยากฝากบริบททางสังคมครอบครัวไว้อะครับโหดูจริงจังมากเลยเนาะจริงจัง
อืมครับผม
คืออย่าง
ได้เลยครับเต็มที่เลยฮะ
ที่พี่พอดบอกแหละครับว่า เรื่องเนี้ยเราสะท้อนถึง Modern Family เลยเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ว่าเราจะเป็นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายอย่างไรก็ตามนะครับเราสามารถอยู่ร่วมกันได้
ครับผม
แล้วก็เราสามารถสร้างเป็นครอบครัวแบบสิบประกรณ์กับเจ้าน่านสร้างมีไอมีไหนเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับ อันเนี้ยอยากฝากไว้เลย
ครอบครัวไม่ต้องเป็นแค่พันธุกรรมกับสายเลือดเนาะครอบครัวขอให้มีความรักอยู่ไม่ว่าเป็นใครก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้
อืม ครับผมรู้ ก็คือเหมือนกับว่าครอบครัวเป็นความรู้สึกมากกว่าเนาะเพราะใช่ครับผมก็ต้องรอติดตามยิ่งฟังแล้วยิ่งแบบรู้สึกอยากดูเร็วๆเลยนะครับแล้วกันกันล่ะ
ใช่ ใช่
มีเรื่องอะไรอยากพูดไหมอยากเมาส์มอยในกองไหมครับว่า มี moment อะไรที่มันแบบ ประทับใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอาคู่ผมดีกว่า แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่
เออ
เขาไม่มา
อืมเหงาไหมครับมาคนเดียววันนี้
ก็นิดหน่อยครับ
อืม
ก็อยากจะพูดเรื่อง จากรัก แบบเด็กๆเป็นรัก
ครับผม
บ้านใกล้กันบ้านข้างกันก็
อืม
จากนั้นก็จะกลายเป็นรักในรั้วมหาลัย
ครับผม
ก็รอติดตามว่าหลังจากนั้นจะเป็นไง ผมไม่อยาก
ไม่อยาก spoil เยอะ
แต่ผมไปเห็นของคู่หลักมา
อ่า
เนี่ยผมไปเห็น
มันเป็นยังไงฮะ
ผมไปเห็น นิดนิดนึงมา แต่ผมไม่บอกนะว่า
อืม
EP ไหน
อ่า
ผมบอกเลยว่า ฟินตัวแตกแน่ครับแต่ฟินฟินมาก
แต่ พูดขนาดนี้คืออยากรู้แล้วนะคือพูดมาอีกนิดนึงก็คือจะหลุดมาให้พวกเรารู้แล้วนะว่าคือซีนไหนฮะ
เดี๋ยวโดนด่าครับ
มีนบอกมีนก็อยากรู้เหมือนกันตอนนี้
อ้าวยังไม่รู้เหรอ อ่ะสวยละ
โอเคครับ แล้วน้อยสองคนล่ะครับ มีอะไรอยากพูดถึงแบบว่าในกองถ่ายไหมมีซีนไหนอยากเมาส์มอยไหมครับ ว่าเอ้ยเราประทับใจอันนี้นะอะไรแบบนี้
จีด้าก่อนเลย
จีด้านะคะ character ของจีด้าก็จะเป็น แก๊ง ผู้หญิงสาวๆอ่ะ
ครับ
สาวๆแล้วก็จะทำ อะไรสักอย่างที่ทำให้แบบคู่หลักนะคะเขารักกันมากขึ้น
อ่า
เอ๊ะ หรือเปล่า
อันนี้เรียก spoil หรือเปล่า
เอ๊ะ
อุ๊ย หรือเปล่าหรือเปล่า
ก็คือเหมือนเป็น feel แบบว่าเป็น shipper อะไรแบบนี้ไหมใช่ครับผมอ่ะแล้วน้องเกมล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ สองขวัญเนาะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดให้พูดถึงบรรยากาศในกองจะบอกว่าจริงๆมันเหมือนไปกองเหมือนเราไม่ได้ไปทำงานเหมือนเราไปเจอเพื่อนเจอพี่มันมีความสนุกสนานความเฮฮาแบบมันมีเรื่องให้ได้คุยให้ได้เมากันตลอดเวลา
ครับผม
แต่ถ้าเกิดพูดใน part ของการทำงานก็รู้สึกว่าพอเข้ากองเรียกว่าในแต่ละซีนแต่ละฉากเนี้ย เราเข้าไปอ่ะนักแสดงที่เข้าร่วมซีนร่วมฉากกับเราอ่ะ จะคอยส่งอารมณ์ให้เราทำให้ เราแบบว่าเล่นได้ถึงได้อินมากขึ้นอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบบางซีนที่ได้เข้ากับจีด้าเงี้ยครับก็เราจะคอยส่งอารมณ์กันเราจะแบบ
ได้ดีขึ้น ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
มีสะกิดมีแบบอะไรกันตลอดเวลาทำให้เรา
อืมอืม
มันลื่นไหลได้มากขึ้นกับบท
อืม
ซีนนั้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วฉากที่แบบพอขึ้น
ครับผม
deep ปุ๊บก็ deep จริงๆค่ะ
อ่าก็
แต่เราจะไม่ spoil มากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะเป็นซีนไหนครับผม
ใช่ รอดูรอดู ใช่ครับฟังแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศในกองถ่ายก็สนุกเนาะฟังแล้วแบบมันดูเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายทีนี้เรามาถึงผู้กำกับคนเก่งของเราบ้างฮะพี่นอฟครับผมความสนุกของเรื่องนี้เนี่ยอะไรที่เป็นไฮไลท์ครับที่แบบทุกคนต้องรอดูพลาดไม่ได้เลยฮะ มีอะไรอยากแนะนำไหมครับสำหรับไฮไลท์ในเรื่อง
ผมคิดว่าตอนถ่ายเนี่ยนักแสดงปากเปื่อยอะครับ
อืมปากเปื่อยเขาทำอะไรเอ่ย
คุยเยอะคุยกันเยอะ
อ่ากินน้ำเยอะอ่ะน้องบอกกินน้ำเยอะเลยปากเปื่อย
ก็จริงๆแล้วนะครับในแต่ละตอนเนี่ยเราก็จะมีหลากรสนะครับไม่ว่าจะเป็น อารมณ์แบบฟินอารมณ์ดราม่าอารมณ์ความสนุกสนานนะครับก็อยากให้ติดตามกันมากกว่านะครับในทุกๆ
ครับ อ่า
EP นะครับ แล้วก็จริงๆก็ โชคดีนะครับที่ผมได้มากำกับไอ้ตัวนิยายเรื่องนี้ที่เป็นนิยายเรื่องนึงที่สนุกมากครับถ้าเป็นแฟนนิยายได้อ่านก็จะทราบนะครับแล้วก็
ครับ
นักแสดงเนี่ย ตกใจมากครับเหมือนกับหลุดออกมาจากตัวละครจริงๆเลยผมทำซีรีส์วายมาหลายๆเรื่องเรื่องนี้ผมคิดว่าแบบ
อื ม
นักแสดงเหมาะสมกับนิยายที่สุดแล้วครับผม
อืมครับผมพูดขนาดนี้ก็ยิ่งอยากดูเข้าไปอีกนะครับก็คือว่าเรียกได้ว่าพีคทุกตอน
ใช่ครับ
ทุก EP เนาะครับผมทีนี้ขอถามพี่ต้นบ้างครับที่เป็นผู้กำกับร่วมในเรื่องนี้นะครับการร่วมงานกับนักแสดงในเรื่องไอหลงไหนเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมส่วนผมตัวผมเองก็จะดูในเรื่องของนักแสดงทุกคนนะครับก็เหมือนลูกๆผมทุกคนเลยจริงๆเป็นลูกผมหมดเลยนะครับในเนี้ยก็
ครับ ครับ
วันแรกที่มา มากำกับร่วมกับน้องน็อปนะครับน็อปเขาจะดูภาพรวมส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนผมเนี่ยก็จะดูเรื่องของนักแสดงแล้วก็ รู้สึกเขินมาก
อืม
เข้าซีนแรกจูบกันโอ้โห
โอ
แทบจะเดินหนีอะ
้ ครับ
รู้สึกมันตื่นเต้น
อ่า
มันตื่นเต้นมากเฮ้ยไม่เคยเลย
ครับผม
ไม่ใช่เราไม่เคยเป็นแบบนี้นะเราไม่เคยเห็นไง
ครับผม
พอมาเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นแต่พอทำไป มันมีความสนุกมันมีความผูกพันกับน้องๆทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ยอย่างที่น้องพูดเลยนะครับว่าเขาหลุดออกมาจากหนังสือ
ครับ
โดยยกตัวอย่างน้องมีนกับน้องปิง
ครับ
น้องมีนเนี่ย คือตัวไอเนี่ย ถ้าบอกผมจะพูดกับมีนตลอดว่ามีนต้องเล่นเป็นไอนะ
ครับ
แต่พอมาเป็นปิงเนี่ยตัวปิงเนี่ยเป็นตัวมีปัญหามาตลอด ตัวไหนเป็นตัวมีปัญหามาตลอดปัญหาคืออะไร
เอ๊ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมาโอ้โหจนผมงงอ่ะ
อืม
น้องกับผมนี่งงเฮ้ยตกลงมันจะมาหรือเปล่าวะ
ครับ
แต่ท้ายสุดแล้วก็เป็นปิงและปิงเนี่ย
ครับ
คือเขาต้องบอกเขาว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากนะครับเขาเป็นคนที่มีความพยายามสูงมาก
ครับ อืม
จากที่ไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยแข็งเป็นสักกระเบือแถวบ้านเรียกครับ
ครับ
เล่นไปเล่นมาโหเก่งมากๆจากแรกๆต้องเดินไปหาเขาตลอดนะครับหลังๆไม่เดินไปหาแล้วนะแล้วก็มันเดินมาหาผมเองแล้วก็บอกว่าพี่ต้นทำไมพี่ต้นไม่เดินมาหาผมเลยอ่ะ
ครับ อืม
อ้าวคุณเล่นได้แล้วผมจะเดินไปหาคุณทำไมอ่ะ
อ่า ครับผม
ส่วนเจ้าน่านนี่ก็เหมือนกันเจ้าน่านนี่ก็ผมก็พยายามบอกเขาว่าให้เล่นเป็นตัวเขาเลยเขาอยู่บ้านเป็นยังไงก็ให้เขาเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ อ่า
ดูยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นเลย
ครับผม
<laughs> ก็สองคนนี้ก็น่ารักครับเขาก็จะเล่นกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรของเขาไปเรื่อยนะครับส่วนการนี่เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกเขาเล่นเป็นอะไรเขาเล่นเป็นต้นหนนะครับต้นหนนี่ก็คือเป็นอีกจักรวาลหนึ่ง
ครับ อืม ครับผม
ซึ่งมาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยต้นหนชลธีเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาอ่ะจะมีส่วนร่วมอะไรบ้างส่วนน้องสองคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มของนักแสดงหลักทั้งหมดนะครับก็คอยช่วยกันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณบริษัทด้วยนะครับแล้วก็คุณเติร์ดคุณมินนะครับที่ให้โอกาสผมให้โอกาสน้องๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับผม ฟังแล้วแบบรู้สึกอยากดูมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆอ่ะแต่ก็อยากจะบอกนิดนึงหลังจากที่ทุกคนพูดเมื่อกี้แล้วคือส่วนตัวของรานะคือมีโอกาสได้เป็นเขาเรียกว่าทีมเขียนบทอยู่ในทีมเขียนบทด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปที่กองด้วยอยากบอกทุกคนว่า เคมีสองคนนี้ดีจริงๆดีจริงๆแล้วใครนะครับไม่แน่ใจหลังจากนี้อาจจะดูในคลิปหรือเปล่าใครที่บอกว่าความหล่อของมีนปิงแบบในจอหล่อแล้วอยากให้มาเจอตัวจริงนะกล้องเก็บความหล่อของสองคนนี้ไม่หมดจริงๆถูกไหมทุกคน ใช่เห็นไหมทุกคนเห็นด้วยอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคนก็ทุ่มเทมากๆนะครับทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับผมเนี่ยแค่คุยแบบนี้ยังแบบสนุกเลยอ่ะตอนนี้เชื่อว่าแบบ EP 1ที่ทุกคนจะได้ดูกันเนี่ยนะครับ มันต้องสนุกแน่นอนในโรงหนังวันนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่นอฟนะครับพี่ต้นแล้วก็น้องๆนักแสดงทุกคนด้วยนะครับพี่ๆนักแสดงด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมต่อไป
เรียนเชิญทุกนักแสดงแล้วก็พี่ผู้กำกับทุกท่านนั่งประจำที่ได้เลยครับผม
ครับผม
อ่ะผมกลับมาแล้ว